พี่คะ KBTG Young Tech Scholarship คือโครงการอะไรเหรอคะ
KBTG Young Tech Scholarship เป็นทุนเรียนต่อปริญญาโทหลากหลายสาขาใน Top University ระดับโลก และเป็นทุนที่ให้แบบเต็มจำนวนครอบคลุมทุกค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าสอบ ค่าเรียน ค่าเดินทาง ค่าที่พัก และก็ค่าครองชีพต่างๆ ค่ะ และเมื่อเรียนจบน้องๆ สามารถกลับมาทำงานกับ KBTG เรียกว่าเราดูแลและผลักดันน้องๆ ตามความสนใจค่ะ
ทุนนี้สามารถเลือกไปเรียนที่มหาลัยไหนได้บ้างคะ
มหาวิทยาลัยที่ KBTG ให้น้องๆ เลือกนะคะ เรียกว่าพิเศษมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Top สิบ ของอเมริกา หรือ Top สิบห้า ของโลก ซึ่งเราเปิดโอกาสให้น้องๆ เลือกตามความสนใจได้เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้ใครสมัครทุนได้บ้างคะ
ต้องเป็นน้องๆ ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ หรือเพิ่งจบปตรี และมี จี พี เอ สามจุดสองห้า ขึ้นไปนะคะ
หืม น่าสนใจมาก ปีนี้เปิดรับสมัครหรือยังคะพี่
น้องๆ คนไหนที่สนใจนะคะ เรากำลังเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เลยค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook KBTG ได้เลยนะคะ มาสมัครกันเยอะๆ นะคะ